ผู้นำอังกฤษพอใจไทยทำคดีฆ่าสองนักท่องเที่ยวที่เกาะเต่าเต็มที่ระหว่างร่วมถกเวทีผู้นำเอเชียยุโรปพร้อมชวนทุกประเทศเที่ยวไทยย้ำไม่พบกลุ่มต้านวอนยุติเคลื่อนไหวกลับมาไทยสู้คดีพร้อมให้ความเป็นธรรมเตรียมออกกฎหมายจัดพื้นที่ชุมนุมเป็นการเฉพาะเหมือนอิตาลีเพื่อบ้านเมืองที่สงบสุข การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียที่เมียนมาเพื่อคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลกอายุ ยี่สิบ ปีครึ่งแรกอุซเบกิสถานขึ้นนำไทย สอง ประตูต่อศูนย์ลุ้นครึ่งหลังไทยจะพลิกเกมกลับมาได้หรือไม่ เกิดอุบัติเหตุตะแกรงช่องระบายอากาศรับน้ำหนักคนแห่ชมคอนเสิร์ตที่ย่านซอนนำเกาหลีใต้ไม่ไหวพังถล่มลงมาทำคนดูร่วงตกลงมาสู่ลานจอดรถชั้นใต้ดินความสูง สิบ เมตรมีผู้เสียชีวิต สิบหก คนบาดเจ็บสาหัส สิบ คนยังไม่มีรายงานคนไทยบาดเจ็บหรือเสียชีวิต มีรายงานเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับว่าพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดสวนจตุจักรกว่า สองร้อย คนรวมตัวเปลื้องผ้าที่บริเวณหอนาฬิกาเนื่องจากไม่พอใจที่ถูกย้ายทำเลจากบริเวณ หน้าประตู สาม ไปขายที่บริเวณหอนาฬิกาซึ่งล่าสุดยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปเจรจา
สนับสนุนโดย โทรศัพท์มือถือดีโมบาย
สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี ผลิตภัณฑ์ดูแลสิวดรสมชายแอคเน่